สวัสดีครับอ่าเรื่องหญิงกับคุณพ่อออกเดินทางแล้วนะครับนะครับ ก็ธงชาติไทยเช้านี้ยี่อ่ายี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับธงชาติไทยปลิวสว่างไสวบนยอดเลยนะครับนี่นะครับประเทศที่กำลังรุ่งเรืองประเทศที่กำลังพัฒนานะครับฮะที่ตินะครับอย่าตินะฮะที่ติก็มีเยอะติได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยประเทศไทยเรามาถึงขนาดนี้มีความพัฒนาทางนี้ เรื่องจะอวยจะชมก็ไม่เกินจริงนะครับเห็นเห็นกันอยู่นะครับอันนี้ถือว่าให้กำลังใจนะครับหลายท่านบางทีเพื่อนๆนะครับเข้าใจหลากหลายความคิดหลากหลายก็ขอน้อมน้อมนะครับถ้าจะเข้ามาติหรือเข้ามาชมนะครับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมร่วมกันนะครับแต่กรุณาขอใช้คำพูดที่สุภาพกับช่องน้องหลี่หมิงนะครับอ่าก็ เรา ติเพื่อก่อนะครับแล้วก็มีการชมเชยหรืออะไรในทางที่ดีจะดีกว่าคิดบวกนะครับมองโลกในแง่บวกนะครับคิดดีมองโลกในแง่ดีดีกว่ามองโลกในแง่ลบมองโลกในแง่ร้ายนะครับก็ อ่าอันนี้เอ่ยเอ่ยถึงตรงนี้นะครับ ครับว่าเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชม นะครับก็ติดตามพ่อน้องหลี่หมิงกับน้องหลี่หมิงวันนี้น้องหลี่หมิงหยุดนะครับนี่นะครับเจ้าของช่องมาด้วยน้องหลี่หมิงครับเจ้าของช่องมาด้วยนะครับโอเคกำลังออกเดินทางกันนะครับ ก็ ฮะก็เมื่อวานก็เป็นวัน พ่อของแผ่นดินนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงนะครับรัชกาลที่สิบนะครับประชาชนชาวไทยก็ปลื้มปิตินะครับร่วม แสดงความจงรักภักดีถวายพระพรนะครับมาถึงวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นวันที่คนไทยเราเนี่ยโอ้มีความสุขนะครับมีความอิ่มเอิบใจประเทศก็พัฒนานะครับ อ่าฮะก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ ชาวไทยใหญ่ชาวเมียนมานะครับที่โอ้เห็นจากคลิปของเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านที่ถ่ายทำเนี่ยก็มี พี่น้องชาวพม่าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวลาวด้วยนะครับอ่าครับ คนพม่าเนี่ยเขา รักศรัทธานะครับชื่นชมคนไทยมองคนไทยเราเป็นไอดอลนะครับถึงในอาณาจักรยุคโบราณที่ผ่านมาเราจะเป็นศัตรูนะครับเป็นคู่แข่งทางการเมืองทำศึกสงครามกันบ้างนะครับก็มาถึงโลกปัจจุบันโลกที่พัฒนาโลกที่ไร้พรมแดนเรามีแต่ มิตรประเทศนะครับปัจจุบันพม่าก็ต้องมาพึ่งพึ่งพาแผ่นดินเรานะครับในการทำมาหากินนะครับภายใต้กฎหมายของประเทศเราภายใต้ร่มพระโพธิที่สมภารนะครับ ของในหลวงเรานะครับผมอ่ ส่วนพี่น้องชาวลาวเนี่ยพี่น้องชาวลาวเนี่ย เหมือนพี่น้องนะครับพ่อแม่เดียวกันแต่ว่าแยกกันไปอยู่นะครับเป็นพี่น้องที่ แม้ว่าจะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแต่ก็เหมือนห่างไกลนะครับเพราะว่าเราไปอยู่ระบบคนละคนละระบบการปกครองนะครับ ทางสปป.ลาวนะมีระบบการปกครอง อีกแบบหนึ่งซึ่งปัจจุบันเขามองว่าล้าหลังนะครับ ครับส่วนประเทศไทยอยู่ในระบบของโลกเสรีนะครับประชาธิปไตยนะครับ ไม่จำกัดความคิดไม่จำกัดกรอบความคิดความคิดก้าวหน้ามีอิสระเสรีภาพนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ภายใต้ระบบ การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับส่วนพี่น้องชาวเมียนมาไทยใหญ่นะครับ ฮะโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยใหญ่เนี่ย เป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับคนไทยเลยครับนะครับเราพูดจากันรู้เรื่องหน้าตาเหมือนกันนะครับมีวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคล้ายกันจะผิดจะแผกก็นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นพี่น้องที่ว่าอยู่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันเลยพี่น้องไทยใหญ่เนี่ยนะอาจจะไปมีครอบมีครัวเป็นพี่น้องท้องเดียวกันแต่ว่าไปย้ายแตกกอไปอยู่คนละบ้านคนละหลังท่านเองนะครับผิดกับพี่น้องลาวพี่น้องลาวเนี่ย พ่อแม่เดียวกันก็จริงแต่ย้ายพอแต่งงานแต่งการแล้วย้ายไปอยู่บ้านเรียนตั้งบ้านสร้างเรียนอยู่ต่างหมู่บ้านต่างถิ่นต่างตำบลต่างอำเภอนะครับลักษณะนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวติดตามนะครับ มาถึงเซ็นทรัลนครปฐมนะครับนี่นะครับเซ็นทรัลนะครับนี่นะครับเซ็นทรัลนครปฐมนะครับเซ็นทรัล ถือว่าเป็น แหล่งดูดเงินมหึมานะครับอของ คนนครปฐมนาทีนี้แหละครับนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อ ห้างต่างๆอย่างเช่นโลตัสบิ๊กซีนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะไปทางโน้นตอนนี้คนก็น้อยลงนะครับเพราะว่า ก็จะมาที่ตรงนี้แหละครับนี่นะครับเซ็นทรัลนะครับนครปฐมนะครับเป็นแหล่งดูดเงินใหม่นะครับ ตั้งอยู่ที่ สี่แยกนะครับ ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับสี่แยกนี้เดิมเขาเรียกว่าถนนริเวอร์ต่อมาสะพานนี้ลอยนี่มาสร้างข้ามแยกเขาเรียกว่า แยกสะพานเจ็ดชั่วโคตรนะครับ แต่สมัยก่อนคนหนองขาย่างเรียกว่าสี่แยกหนองขาย่างนะครับเอาก็ว่ากันไปตามสะดวกนะครับปัจจุบันล่าสุดน่าจะเรียกกันว่าสี่แยกเซ็นทรัลนะครับเอาทางใครทางมันไม่ว่ากันนะครับ ครับมาต่อนะครับกำลังมุ่งหน้าไปดูอะไรบางอย่างนะครับเมื่อกี้คุยถึงเรื่องคนไทยคนลาวคนเมียนมาคนไทยใหญ่นะครับอ่ามิตรรักประเทศเพื่อนบ้านนะครับ <coughs> ประเทศไทย <coughs> ยินดีต้อนรับนะครับ การจะมาทำมาหากินหรือว่าเข้ามาอยู่ในอยู่ร่วมกับประเทศไทยเนี่ยภายใต้กฎหมายของประเทศเราเนี่ยประเทศคนไทยเนี่ยมีน้ำใจนะครับไม่ไม่ดังได้รังเกียจ เดียดฉันใดๆนะครับอ่า ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันใดๆอ่าประเทศไทยเนี่ยยินดีนะครับขอให้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายนะครับไม่ทำผิดกติกาการอยู่ร่วมนะครับไม่สร้างปัญหานะครับอ่าคนไทยมีน้ำใจนะครับคนไทยมีน้ำใจคนไทย ยินดีนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า มองเป็นอย่างพี่น้องนะครับ ไม่ได้มีดูถูกดูแคลนหรืออะไรต่างๆใดๆนะครับ อ๋อไปไม่ได้ลูก ปิดครับอ่า ปิดครับปิดครับ อ่าอันนี้ก็ต้องขอขอเรียนตามนั้นนะครับเพราะว่าบางทีมันมีประเด็นระหว่าง ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเรื่องค่าเงินของเขานะครับแล้วก็มาบอกว่าเงินของไทยเนี่ย เป็นปัญหาของเขาจริงๆมันไม่ใช่นะครับปัญหาของท่านเนี่ยปัญหาแรกคือหนึ่งระบบการปกครองของท่านนะครับที่ล้าหลังนะครับท่านมีผู้นำท่านมีผู้บริหารที่ไม่ทันโลกไม่ทันสมัยนะครับอ่า สองประเทศท่านขาดการลงทุนขาดการส่งออกนะครับไร้ซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพนะครับอ่า อ่าไร้ซึ่งสินค้าไร้การผลิตนะครับทำให้ประเทศท่านเนี่ย ไม่มีเงินเข้าประเทศนะครับเรียกว่าทำเงินน้อยมาก แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยประเทศท่านเนี่ยไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ มีทรัพยากรท่องเที่ยวที่เยอะแต่ประเทศท่านไม่ส่งเสริมนะครับก็เลยทำให้ประเทศท่านเนี่ยขาดรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับไม่มีรายได้มหาศาลจากจุดนี้เลยหรือมีก็มีน้อยมากนะครับประเทศที่สี่คือประเทศท่านไม่ค่อยมั่นคงนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะครับของผู้มาเยือนนะครับคือมีการเอารัดเอาเปรียบไม่มาตรฐานมีการโกงมีการอะไรต่างๆนานาข่มขู่หรืออะไรต่างๆนานามันทำให้ประเทศท่านเนี่ย ถูกมองข้ามนะครับถูกหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปนะครับผิดกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับเรามี การส่งออกนะครับมีอุตสาหกรรมภายในประเทศผลิตเองที่ทำเม็ดเงินอย่างมหาศาลนะครับในการส่งออกไปทั่วโลกนะครับประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติตามแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาหรือตามแหล่งท่องเที่ยวตามวัฒนธรรมและศาสนานะครับมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีเม็ดเงินจากทั่วโลกเข้ามาอย่างมหาศาลนะครับ ทุกๆเทศกาลเราจะมีความรื่นเริงมีความสุขมีความสนุกสนานทุกๆเทศกาลในประเทศไทยนะครับผมเรามีอาหารการกินนะครับมีฟู้ดนะครับ ข้างทางมีอาหารข้างทางนะครับที่ติดปากติดอกติดใจชาวต่างชาติเรามี เขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวทิวทัศน์ตามธรรมชาตินะครับที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรแม่น้ำเจ้าพระยานะครับการล่องเรือหรือว่า ชายหาดชายทะเลชะอำหัวหินนะครับ พัทยานะครับระยองนะครับภูเก็ตสมุย อะไรต่างๆสุราษฎร์นะครับซึ่งเป็นแหล่งทำเงินรายได้มหาศาลให้กับประเทศเรานะครับอันนี้ เขาเรียกว่าด้วยด้วยกำลัง เขาเรียกว่ามีรายได้ต่างๆนานา นะทำให้ประเทศเรามีเงินมีทองคำสำรองในธนาคารโลกนะครับทำให้เงินของเราแข็ง มีค่านะครับใครๆก็ต้องการเงินบาทนะครับอันนี้กรุณาเข้าใจด้วยนะครับประเทศไทยเราไม่ได้ทำอะไรประเทศคุณข้อที่หนึ่งข้อที่สองประเทศไทยเรามีน้ำใจกับประเทศคุณอย่างมากครับแล้วก็คนไทยเรารู้สึกกับคนของประเทศเพื่อนบ้านประเทศนี้เหมือนดังพี่น้องครับครับเป็นพี่น้องมาถึงปัจจุบันมีแต่ความรักความเมตตาความสงสารครับว่าน้องฐานะยากจนนะครับน้องมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีนะครับพี่ไปถึงไหนแล้วน้องยังมากังวลว่าพี่จะอิจฉา พี่นะพี่ไทยนะครับเราไม่เคยอิจฉานะครับเราจะไปอิจฉายังไงครับเรามีทุกๆอย่างมากมายเกินกว่าที่คุณ จะสร้างได้อีกในร้อยปีข้างหน้าครับก็ยังสร้างตามเราไม่ทันนะครับ เราใจกว้างเรามีน้ำใจเรายินดีช่วยเหลือขอให้คุณลดอคตินะครับเรียนรู้ให้มาก ลดอคติเรียนรู้ให้มากลดความอิจฉาตาร้อนลงนะครับ ว่าจะไปพาน้องเทวิงไปโทเวแปดหนึ่งมอเตอร์เวย์แปดหนึ่งนะครับแต่เขาศุกร์สิบห้าจนถึงอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดนะครับนะไปไม่ได้แล้วเขาปิดแล้วครับน้องหมิงเสียดาย ไม่งั้น พาน้องหมิงไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ว่ามีความตั้งใจว่าจะพาน้องหมิงไปถนนทางด่วนสายนครปฐมกาญนะครับเป็นอ่ามอเตอร์เวย์ M เอ็ม แปดหนึ่ง นะครับปรากฏว่าเขาเปิดศุกร์บ่ายสามจนถึงอาทิตย์สามทุ่มเมื่อคืนนะครับก็น้องหมิงอดนะครับเอาว่าวันนี้เราจะพาน้องหมิง พาท่านๆไปชมความเจริญอะไรฮะอันนี้เราก็ออกมาถนนเนี่ยสายหน้าโรงพยาบาลศิริแพทย์หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็ให้รู้ว่าเนี่ยดูสิครับ นะฮะประเทศไทยเราเจริญขนาดนี้นะครับนี่ที่นี่นครปฐมนะครับที่นี่ประเทศไทยดูนะครับโอ้โหสิ่งก่อสร้างนะครับเสาตอหม้อนี่บึกๆอย่างนี้นะฮะเป็นร้อยๆปีนะฮะยังไม่น่าพังนะครับ นะครับจะสร้างความสะดวกสบายกับคนนครปฐมคนต่างจังหวัดที่มามาเยือนนะ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะครับนนโรงพยาบาลศิริแพทย์นะครับเป็นโรงพยาบาลที่ตั้งใหม่นะครับครับก็เป็นโรงพยาบาลคุณภาพโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ หากมี ฐานะดีนะครับก็ต้องการความรวดเร็วบริการที่ดีก็โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับอ่าเพราะโรงพยาบาลนครปฐมนี่ก็มีโรงพยาบาลรัฐนะครับที่ดีอยู่แล้วอย่างก็คือโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ อ่า นะครับนานนะครับ โรงพยาบาลสินแพทย์นะฮะตรงนั้นนะครับถ้ามองลอดใต้สะพานไปจะเห็นตึกนะครับนะฮะโอเคนะฮะเห็นแบรนด์แล้วนะครับว่าสินแพทย์นะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลตั้งใหม่เปิดกิจการมาได้ประมาณหนึ่งปีนะครับหรืออาจจะยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับก็แต่เดิมโรงพยาบาลเอกชนนครปฐมเนี่ยที่ใหญ่เนี่ยก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะครับก็ สร้างมานานแล้วครับกรุงเทพสนามจันทร์แล้วก็ก็เลยมีโรงพยาบาลสินแพทย์มาเป็นคู่แข่งแล้วครับตอนนี้นะครับก็จะได้แข่งกันพัฒนาคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชนคนนครปฐมแล้วก็คนจังหวัดใกล้เคียงรอบรอบรอบด้านนะครับผมโอเควันนี้รถติดนะครับตรงนี้ครับแยกสินแพทย์นะครับไหนจะมาจากกรุงเทพไหนจะวนออกมาจากตัวเมืองไหนจะวนออกมาจากโรงพยาบาลนะครับก็ มีสภาวะที่ติดนิดนึงนะฮะคนไทยรวยนะครับรถลามากมีรถกันทุกครอบครัวบางครอบครัวมีหลายๆคัน บางครอบครัวก็มีแพงๆนะครับนี่นะครับโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับนี่นะครับเห็นชัดไหมครับโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่ของนครปฐมนะครับ วันนี้เราลองมาสำรวจเส้นทางตรงนี้นะครับเราจะไป เอ็ม แปดสิบเอ็ด แต่ว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด ปิดแล้วก็ต้องไว้ศุกร์หน้านะลูกนะโอเคนี่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะครับผมคุณแม่น้องหมิงทำงานอยู่ที่นี่นะครับอ่าน้องหมิงนี่มองทางนี้ครับนี่ คุณแม่ทำงานนะครับวันนี้ ลงเวรโน่นสองทุ่มสามทุ่มนะครับเดี๋ยวค่อยมารับนี่นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะแบรนด์กรุงเทพมาเริ่มเลยนี่นะครับตั้งใกล้เคียงกันเลยนะครับสองโรงโรงพยาบาลนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะล่องไป ชมอะไรไปเรื่อยๆนะครับของนครปฐมนะครับวันนี้ก็ท้องฟ้าก็ไม่มีแดดนะครับครึ้มๆอากาศดีนะครับก็มีท่าทีว่าฝนอาจจะตกก็ว่าได้นะครับเราจะล่องไป นะครับ <coughs> เราจะล่องไปชม เขาเรียกว่า ถนน นะครับที่สร้างใหม่นะครับ อีกอีกทางหนึ่งของนครปฐมดูนะครับ เป็นถนนที่สร้างด้วยงบประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะครับวันนี้เป็นวันหยุดเราจะดูว่าจะมีสภาพถนนเป็นแบบไหนนะครับ วันก่อนเราไปที่นึงนะครับเราเข้าช่องทางบางแขมวันนี้เราจะเข้าอีกช่องทางหนึ่งอ่าเราจะไปเข้าตรงดอนยายหอมดูนะครับว่าเป็นยังไงน้องหมิงพร้อมไหมครับ เสียงดังหน่อย น้องหมิงพร้อมไหมครับ
พร้อม
โอเคน้องหมิงบอกพร้อมแล้วนะครับโอเค วันนี้เราเปลี่ยนจาก เอ็ม แปดสิบเอ็ด ทางด่วนนครปฐมการนะครับมาเป็นถนนชนบทนะครับหมายเลขอะไรหกศูนย์สามหกหรือหก